วันนี้มาชมการชิงแชมป์มวยไทยในรุ่นน้ำหนัก 132 ปอนด์ ระหว่างฝ่ายแดงเรือนเพชรเพชรวิภาวดี อายุ 24 ปีจากประเทศไทย กับคู่ต่อกรของเขาวันนี้ก็คือไวฮังชาม อายุ 40 ปีจากประเทศจีนนะครับ วันนี้ไทยกับจีนมาชิงแชมป์กันนะครับ เรือนเพชรนี่สูง 174 เซนติเมตร ชกมา 27 ครั้งชนะ 19 แพ้ 8 นะครับ มาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีประเทศไทยนะครับ กับวัยนี้สูง 173 เซนติเมตรชกมา 15 ครั้งชนะ 11 แพ้ 4 นะครับสถิติดีเลยครับวัยฮังชามนะครับ ก็ลำมวยกันอยู่นะครับ แสดงมาฟังกติกาจากกรรมการก่อนนะครับ มาดูว่าวันนี้เข็มขัดแชมป์จะอยู่ประเทศไทยหรือ ประเทศจีนนะครับ ไหวฮังชามเรียกสั้นๆว่าไหวนะครับ กรรมการเตรียมความพร้อมโยก็ พร้อมแล้วลุยเลยนะครับ ไหวเดินมายับมา ยับไปเตะจะย่างไป เรือนเพชรก็ยับขึ้นเหมือนกันนะครับอ้าวเดินมันสองมาเลย ไหวเดินไปไปมันไปเตะไป เรือนเพชรก็เตะมาเหมือนกันอ๋อเจาะยางกันอยู่นะครับ มันสองแรกกันอยู่อ้าวไหวเตะวืดไปไหวทีไป เรือนเพชรศอกมาเลยปักศอกมาเลยเรือนเพชรทีไป ไหวมัดเจ้าเข้าไป ไหวมัดเจ้าเข้าไปเรือนเพชรแทงเข้ามา ไหวยับไว้ ไหวเตะเจ้ายางมา มันสองมาเตะมา อ้าว ยังต่อยมาเรื่อยนะครับเรือนเพชรก็ เจาะยางกันอยู่นะครับ มายับอยู่มายับเข้ามามายับเข้ามา เจาะยางมา เตะมาเจาะยางมาอยู่นะครับเดินเจาะยางวืดไปไป เดินเพชรแทงเขาไว้ เดินเพชรก็ได้ครั้งแทงเขาไปโอ้ ทำการแยกว่านะครับ เดินเพชรนี่ออกทีหนักๆเลยนะครับไปยับเข้าไป ไปเจาะยางไป เดินเพชรก็เจาะยางขึ้นไปหนึ่งไปสองว่าเตะไปแต่เจาะยางโอ้มันเพียงบัดสวนมา เดินเพชรก่อเขาได้ หาจังหวะแทงเขาก็เดินเพชรแทงเขาไป ไปผลักออกไป ไปแทงขึ้นเหมือนกันโอ้แทงเขาจะมาเต็มๆเหมือนกันไปกรรมการแยกมา ไปยังเดินเข้ามายับไป มาถึงสองเข้าไป เพชรมันเดินเพชรกับมันสามารถเหมือนกันเนาะสามารถแลกกันอยู่ ไปนี่เดินลุยตลอดเลยนะครับมาถึงสองไปเตะจางไป เดินเพชรกับมันสวนมา ไปถึงสองเข้าหน้าไป เรือนเพชรกับบันสองขึ้นกันก็ได้ ไวแทงเข้ามาแทงเข้ามาโอ้ เป็น มวยกินแทงเข่าได้ดีเหมือนกันนะครับไว อายุ40 ปีแล้วยังดุเดือดดุดันอยู่นะครับไว เรือนเพชรเจาะยางไว้ อ้าวเจาะยางขึ้นเหมือนกันไวเจาะยางอีกครั้งหนึ่ง เรือนเพชรจะไว้เรือนอ้าวไวบันสองเข้าไป เอาก็เขาได้เรือนเพชรแทงเข้ามา อย่างด้านหน้าก็ยกกรรมการแยกมา ก็จะเป็นไหวเดินบุกเข้าไปอย่างเดิมนะครับ เรือนเพชรปักศอกมา ไหวเดินเข้ามาไหมบันสองเข้าไป ไปเดินไปเจาะยางไป เดี๋ยวมันก็เจาะยางขึ้นมาที่มา ไหวบันสองเข้าไป เรือนเพชรก็บัดขึ้นมาเหมือนกันทีไว้ ทีไปครั้งหนึ่งเรือนเพชรทีไปครั้งหนึ่ง เอาไว้มันสองไปเรือนเพชรเตะมา เอา หมดยกที่หนึ่งไปก่อนนะครับ โอ้ อายุ40 ปียัง แรงดีนะครับบุกตลอดเลยครับ วัยห่างชาม แรงยังดีแรงไม่ตกวัย40 ปีมาตอนยกที่สองกันเลย เอาไว้ยับไปบันสองไปมันปักศอกขึ้นนะทีไว้เป็นใบมันสองไป มันเป็นบันสองสวนมาเหมือนกันโอ้สามารถแลกกันเลยตอนนี้ใครดีใครอยู่เลยใครจะแม่นกว่ากันเพชรทีไว้ มันสองเข้าไปโอ้ ต่างคนต่างโดนแล้วก็ตอนนี้ใครจะแม่นกว่ากันก่อนเขาได้เรือนเพชรแทงเข้ามา ขอไปครับ ขอไปนะครับเป็นไหวแทงเขาก่อนเลย ไหวมันสองไปก่อนเขาได้ครั้งนึง เรือนเพชรแทงเข้ามาไหวก็แทงขึ้นกัน ไหวแทงเข้ามาโอ้โดนผลักล้มลงไปเลยครับ ลุกขึ้นมาได้ก็ลุยต่อเรือน เพชรก็พยายามหมัดสวนมาเหมือนกันปักศอกมาเหมือนกันครับกอดได้ หาจังหวะแทงเข้ามากรรมการแยกมาก่อน คิดนานไป เรือนเพชรศอกมา ไหวแทงเข้ามาแล้วก็แทงขึ้นเหมือนกัน ติดเชือกแล้วกรรมการแยกมา แยกมาลุยต่อไปที่ไปเรือนเพชรศอกมาเรือนเพชรแทงเข้ามา แทงแล้วเข้ามากรรมการแยกมา ดึงมา ออกมาสู้กันอยู่กลางเวทีใบมันสองเข้าไปเรือนเพชรแทงเข้าไปใบก็แทงขึ้นเหมือนกัน แทงเก่าคนละดอกสองดอกกรรมการแยกมา ใบบันสองไปเรือนเพชรแทงเข้าไป โอ้ต่างคนต่างแทงอยู่เหมือนกันนะครับ ใบก็แทงเรือนเพชรก็แทงขึ้นเหมือนกันหลุดมาแล้ว ใบมันสองใบเรือนเพชรสอกมาเอาใบก็สอกขึ้นเหมือนกัน โอ้นวลเนียกันดีนะเกินคู่นี้ กรรมการแยกมา วางกลางเวที ไหวมันสองไปมาไปเรือนเพชรแทงเขาเข้าไป ไหวมันสองมา แล้วก็แทงเขาโอ้ไหวหมัดสองลวงเข้าไปตลอดเลย กรรมการแยกมาโอ้อย่าหมดแรงนะครับอย่าหมดแรงนะเรือนเพชรจะยืนได้ขนาดไหนโดนบุกหนักเหลือเกิน40 ปีนี่หมดแรงโอ้สามหมัดแรกกันนะต่างคนต่างโดนมันไฟมันสองไป กรรมการแยกว่า โอ้บุก ไม่หยุดเลยนะครับไฟ ไปเดินไปหมัดเข้าไปเรือนเพชรแทงเขาสวนมา ใบแทงเขาขึ้นมากันโอ้เสียหลักล้มลงไปกรรมการแยกมา ใบบางสองวันเรือนเพชรก็ศอกสวนมา เอากอดได้ หาจังหวะแทงเขาอยู่เอากรรมการแยกมา ออกมาวางกลางเวที ไปมาสองไปโอ้หมดยกที่สองนะครับ แรงดีจริงๆนะครับอายุ40 ปีนี้ ยังดุดันยังบุกตลอดนะครับ เพราะว่าตอนยกที่สามเลย กรรมการเช็ดนวมเช็ดหน้าให้ก่อนเอาก็ลุยต่อยกที่สาม เป็นไหวเดินเข้าไปมันสองเข้าไปมันสองเข้าไปเรือนเพชรเตะสวนมาเหมือนกันเอาเรือนเพชรต้องถอยวนเอาเรือนเพชรมา สอกมาเหมือนกันโอ้หมัดของไหวนี่รัวไปตลอดนะครับเรือนเพชรกระแทกเขา ไหว หมัดรัวไปตลอดเลยนะครับกรรมการแยกมา จะโดนเข่าโดนอะไรไม่ช่างรัวหมัดใส่เลยหมัดสองไปดังเดิมเอาก่อได้ โอ้หมัดสองไปหมัดสองไปเลยไหว เรือนเพชรก็หมัดสวนมาเหมือนกัน ไหวยับไว้เรือนเพชรแทงเขาเข้าไป กรรมการแยกมา หมัดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งไหวเรือนเพชรก็เตะสวนมาไหวหมัดสองหน้าหมัดสองหน้าโอ้เตะไปเหมือนกัน โดนกระจับนะครับโดนกระจับกรรมการ เตือนให้ระวังกระจับน้อยนะครับ ขอโทษไปกันลุยต่อเรือนเพชรแทงเขาเข้าไปใบมันสองเข้าไปมันสองเข้าไปเรือนเพชรแทงเขา ผลักมาได้ใบที่ไปหมัดไปเรือนเพชรก็เตะมา โอ้อันนี้40นะครับออกอาวุธไม่หยุดเลยนะครับเร็วเรือนเพชรแทงเขาเต็มเตะมาไปก็หมัดเข้าไปเหมือนเดิมซอกกลับไปเรือนเพชรแทงเขามา ด้านหน้าเขาเชือกกรรมการแยกมา อยากได้ก็ลุยอย่างเดิม ไปเดินเข้ามาเดินเพชรเตะไปไปมันสองข้างหน้าโอ้เตะกับหมัดแรกกัน หมัดสองเข้าไป เดินมาเรือนเพชรเตะไป ไหวก็มันสองเข้ามามันสองข้างหน้าเลยเดินเข้าไปไหวมันสองเข้าไป เรือนเพชรดันได้ดันไว้แทงเข้าไป ดันหน้าไว้จะกรรมการแยกมา วานกลางที่โอ้ไหวมันสองข้างหน้าเลย เรือนเพชรศอกไว้ไหวมันสองข้างหน้า เอาเรือนเพชรแทงเขาเข้าไปใบมัดเข้าหน้าไป โอ้กรรมการเตือนไม่ก่อเชือกนะครับใบมันสองข้างหน้ามันสองข้างหน้าไป ยังบุกตอนเริ่มมันสองข้างหน้าไปไป มันสองข้างหน้าโอ้เรือนเพชรนี่ก็ต้องหมุนออกมาเลยนะครับโดนบุกหนักเหลือเกิน อ๋ออย่าแรงตัวโอ้แทงเขายัดมาแทงเขายัดขึ้นเหมือนกัน ได้เขาก็เลยออกกรรมการแยกมา ไปมันสองข้างหน้าเรือนเพชรแทงเขามา กอดเขาได้อีกครั้งหนึ่ง ด้านหน้าไว้กรรมการแยกมา ว่ากันกลางพื้นที่ ถอยมาถอยมาว่ากันพื้นที่ ไปมันสองข้างหน้าโอ้โดนถีบล้มไปเลยครับ จะต่อยโดนถีบลุกขึ้นมาไหมลุกมาได้ก็ลุยไป ไปมันสองข้างหน้าไปแล้วแทงเข้ามาไปมันสองข้างหน้า ด้านหน้าไว้ฟันศอกมามันสองเข้าไปมันสองเข้าไป หมดยกที่สามนะโอ้โห อายุ40 ปีนี้ยังบุกได้ตลอดเลยมาต่อยกที่สี่นะครับ กรรมการบอกลุย ไหวมันสองเข้าไปเรื่องพระกเตมาเข้ามา เข้ามาเหมือนกัน หมัดกับเข่ากับเตะแรกกันแล้วครับเรือนเพชรนี่สวนมาตั้งหมัดกับเขา ศอกเข้าไปศอกเข้าไปไป เรือนเพชรแทงเข้ามาเอาไปมันสองข้างหน้ามันสองข้างหน้าเอาเรือนเพชรก็ศอกไป โอ้ต่างคนต่างโดนเรือนเพชรเข้ามาศอกมา ใบมันสองข้างหน้าตลอดนะครับเรือนเพชรก็แทงเขาใบก็แทงเขาอ๋อพักออกไปทำการดึงมาว่าการบางที เรือนเพชรทีไว้ ใบทีขึ้นเหมือนกัน เรือนเพชรทีบเลยนะครับโอ้ ทีบแล้วกันเรือนเพชรทีบข้างใบมันสองข้างหน้า เวียงล้มลงไป ใบล้มสองรอบแล้วลุกขึ้นมาไหมอ้าว ดูไปเรือนเพชรทีบมาใบมันสองข้างลำตัว เดินเข้าไป เรือนเพชรทีบไว้ ทีบไปครั้งหนึ่ง เดินใบมันสองยับเข้าไปเรือนเพชรเตะสวนมากรรมการห้ามก่อเชือกนะครับโอ้หมัดกับศอกแลกกัน ดันไว้ดันไว้กรรมการแยกมา โอ้ตื้อไม่หยุดนะครับไหวหังชามนี่ ไหวทีไป ไหวทีไปครั้งหนึ่งเล่นมันสองมามันสองมาเอากอดเขาได้แล้วแทงเขาเข้าไปแทงเขายัดเข้าไปครั้งหนึ่งกรรมการแยกมา จะโดนเข่าโดนหมัดมันไม่สนนะครับไหวเดินเข้าไปบุกไป บุกอย่างเดียวมันสองข้างตัว มันสองข้างหน้าไปเอาเรือนเพชรกอดไว้ ดันเขาเชือกกรรมการก็แยกมา ว่ากลางเวทีโอ้ปอกแปรไปทีนี้นะครับไหวยังสู้อยู่ยังเดินไปเรือนเพชรกอดเขาแทงเข้ามา แทงเขาจะเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง เอาไหว พยายามจะ ต่อยลำตัวนะกรรมการแยกมา เอาไปเดินไปเรือนเพชรถีบไว้ เรือนเพชรถีบข้างไปมันสองข้างหน้าไปสองข้างหน้าเรือนเพชรแทงเข้าไป ไปก็หมัดเข้าลำตัวนะครับโอ้ กรรมการแยกมายังสู้กันได้ดุเดือดสูสีกันอยู่นะครับเรือนเพชรถีบมา ไปมันสองข้างหน้าเอากอดคอไว้ ดันไปไปมันสองข้างหน้ามันสองข้างหน้าไป โอ้เรือนเพชรต้องดันไว้เลยนะครับกรรมการแยกมา จะโดนยังไงก็บ่มีอาการนะครับหมดยกที่สี่นะครับ ไหวนี่จะโดนเข่าโดนเตะยังไงไม่มีอาการอะไรเดินลุยอย่างเดียว โอ้ดุดันจริงๆครับมาว่าตอนยกสุดท้ายยกที่ห้านะครับ มาตอนยกสุดท้ายก่อน มาดูว่าใครจะเป็นฝ่ายได้แชมป์ไปนะครับ ตัดสินกันอาจจะตัดสินในยกนี้เลยนะครับ ไหวมันสองข้างหน้าเรือนเพชรแทงเขาไป เรือนเพชรตีไว้ไหวมาเข้าลำตัวเดินไปมันสองเข้าลำตัวอีกครั้งหนึ่งทีไปมันสองเข้าไปโอ้ ยกไหนก็ลุยอย่างเดิมนะครับไหวเรือนเพชรตีไว้ ไหวมันสองข้างหน้า มันสองข้ามไป ยังเดินบุกยิงหมัดเดียวเรือนเพชรตีไว้ ใบมันสองเข้าลำตัว เรือนเพชรก็หมุนออกไปนะครับใบมันสองเข้าลำตัว เรือนเพชรกอดไว้เรือนเพชรดันหน้าไว้ใบหมัดมาหมัดเข้าลำตัว เรือนเพชรนี่โอ้พายุหมัดของใบเนี่ยมาเป็นชุดๆเลยนะครับกรรมการแยกมา เรือนเพชรทีไปครั้งหนึ่ง ใบมันสองเข้าลำตัวเรือนเพชรโอ้เรือนเพชรอ่อนป้อแป้ไปด้วยกันทั้งคู่แล้วครับตอนนี้ กรรมการดึงมาประมาณกลางเวที ไหวเดินลุยในไหวหมัดไปทีไปหมัดเข้าลำตัวเรือนเพชรทีไว้ ใบมันสองไปเรือนเพชรแทงเข้ามาใบมันสองข้างหน้ามันสองข้างหน้าไป ใบมันสองข้างหน้าไปเรือนเพชรแทงเข้าไป ใบมันสองเข้า หน้าไปเรื่อยๆนะครับยังเดินลุยอย่างเดิม ขอโทษขอไปกันเอาลุยต่อ กอดคอดันหน้าไว้กรรมการแยกมาแทงเขาไม่ได้ก็แยกมา โอ้ต่างคนก็ต่างปอแปะแล้วยกสุดท้ายไปยังเดินลุยอย่างเดิมเรือนเพชรเตะมา ใบสองเข้าไป เรือนเพชรถีบไว้ ไวยับไว้ไวมันสองเข้ามา เอากอดคอได้แทงเขาไม่ได้กรรมการก็แยกมา โอ้40 ปียังลุยตั้งแต่ยกแรกถึงยกสุดท้ายเลยนะครับแรงไม่ตกเลยไวถีบไว้ เรือนเพชรเตะไว้ไวมันจับเข้าไป ลุยใหญ่เลยลุยทุกยกเลยนะครับไวหังชาม ไวศอกกลับไปเรือนเพชรเตะมา เดินเข้าไปครั้งศอกกลับไปครั้งหนึ่งวืดไป ตอนนี้ไม่ต้องสนรูปมวยแล้วลุยอย่างเดียวขอให้ได้ต่อยพ่อ เรือนเพชรก็เตะไว้ไวศอกกลับไปครั้งหนึ่งวืดไป มันสองข้างหน้าโอ้เชือกหลุดไปหมดเชือกมัด นวมหลุดไปแล้วนะครับกรรมการแยกมาไวเดินไปเรือนถีบไว้เอาผลักออกไว้ไว ศอกกลับวืดไปกรรมการแยกมา หวานกลางเวที ไหวลุยอย่างเดิมไหวเดินไปไหวสองเข้าไปโอ้เชือก มัดนวมหลุดนะครับเวียงไปเวียงมา ศอกเข้าไปอยู่นะครับกรรมการแยกมามันแยกมามันสู้กันกลางเวที ลุยต่อ เดินมาเตะมาไปมันเข้าตัวมันเข้าหน้าไปเดินไปแทงออกมา หมดยกนะครับโอ้ สู้กันได้ดูเดือดสุดสีเลยนะครับมาดูว่าใครจนฝ่ายชนะนะครับวันนี้ ระหว่าง เรือนเพชร กับใบหางชามนะครับ เรือนเพชรเพชรวิวาบดีนะครับก็เป็นว่าเรือนเพชรเพชรวิวาบดีชนะไปด้วยคะแนน 49-48 นะครับพร้อมคาดเข็มขัดแชมป์ไปโอ้ยินดีกับเรือนเพชรเป็นกำลังใจให้ใบหางชามนะครับอายุ 40 ปีนี่ยังแรงไม่ตกสู้ได้ดุเดือดเป็นกำลังใจให้ใบหางชามนะครับ